ชุมทางดาวทอง
มาถึงนักร้องประกวดคนที่ 3 คนสุดท้ายของวันนี้นะฮะอยากบอกว่าคนนี้สำคัญมาก
ครับผม ยังไง ทำไมคะคุณ
เพราะว่าเดินทางมาไกลครับ
โอ้โห
จากประเทศเนเธอร์แลนด์
ว้าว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 
แต่ว่าน้องไม่ได้เดินทางมาคนเดียวครับ
ทำไมฮะ
ตอนมาเนี่ยมาแต่พ่อครับแล้วมามีลูกเอาที่นี่ นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอลูกเขาเลย ที่ประกวดกับเราในวันนี้อายุ 14 ครับ
โอ้พูดภาษาไทยไม่ได้กันเลยทีเดียวนะคะ
14 years old นะครับเด็กชายดริกบลูชูฟครับผม
เดี๋ยว
ดริกบลูชูฟ
มีช้อนด้วย
นะครับชูฟให้ไหม
น้องดิริกลูกครึ่งจากโรงเรียนเมืองพัทยา7ได้ดูสายโจ๊ะจากน้องดิริกแน่นอน
ดริกมีชื่อเล่นว่า
ชื่อดิริกครับ
ดิริก
ดิริก
ดิริกนี่เป็นชื่อเล่นนะแต่มีชื่อจริงอีกนะ
ชื่อจริงอะไรอีกอะ
ชื่อจริงฝั่งไทยชื่อดิเลก ดีริก
ครับ
พูดภาษาไทยได้ชัดเจน
ชัดเจน
บ้านอยู่ที่
ชลบุรีครับ
อยู่ชลบุรีเก็บตัวอยู่ที่บ้านฝึกร้องเพลงที่ไหนครับ
ก็ฝึกร้องเพลงอยู่ที่บ้านครับ
ฝึกร้องเพลงอยู่ที่บ้านใครเป็นคนสอนน้อง
เรียนเองทาง YouTube ครับ
โอ้โห
ต้องอย่างนี้
ตบมือ ดิกครับ เตรียมผลงานมาถ่ายที่ไหนครับ
น้องเขายังใช้คำว่า
เฮ้ยเดี๋ยวออกอากาศไม่ได้ พาผู้หญิงคนนั้นไปใส่ยกทรงหน่อย
ไม่ใช่ น้องชาย น้องชายเหรอครับดิ๊ก
ครับ
เฮ้ยดิ๊กเรียกมาใหม่เรียกน้องมาหน่อย
เขาบอกว่าเรียกน้องมาหน่อย
ไปไหนแล้ว
ไปใส่
ถามใครเนี่ย
ถามยายครับ
อ๋อยาย
ถามยาย
อ๋อยายขอดูหน้ายายหน่อยได้ไหมขอดูหน้ายาย
คุณยายหน่อยดูหน่อย
ขอดูแป๊บเดียวกลับกล้องแป๊บเดียว
กลับกล้องแป๊บเดียว
กลับกล้องแป๊บเดียวเอากลับไปใช้กล้องหลัง
โอ้ชัดเลยอ่ะ
โอเคขอบใจมากขอบใจ
โอ้ยคุณยายสวัสดี
โอ้ยยายสวัสดีโอ้ยยายยังสาวอยู่เลยไปเรียกยายได้ไงต้องเรียกพี่
นั่นน่ะเจ๊
นี่กำลังดูช่อง7อยู่ด้วย
ดูช่อง7ด้วยน่ารัก
ดูช่อง7อยู่ด้วย
ดูประจำค่ะช่อง7
อ๋อขอบคุณมากครับถึงว่าสุขภาพดีใครดูช่อง7สุขภาพดีอายุมั่นขวัญยืน
ค่ะ
เอาละครับ
คุณยายพร้อมร้องเพลงยังคะ
เฮ้ยไม่ได้ยายไม่ได้ประกวด
โอเค
ประกวดเดี๋ยวเราไปดูผลงานของน้องดีลิกกัน
ค่ะ
ผลงานเป็นอย่างไรดีลิกเพลงอะไรครับ
ปูไข่ไก่หลงครับ ช่างเธอคนงามขอไปตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญาฝันตามองหน้าก็มือ ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมทางก็เชิญ ที่จน คนไร้เงินเดินย่ำต้องน้องบอกว่าโส กอดกับคนจนหน้ามนจะบ่นว่าเหม็น กอดคนที่ขี่เบน เนื้อเย็นใจเต้นตา โต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจและผัวใหม่เป็นโบ ตกเย็น นั่งเบนโช โอ้อย่างนี้จึงลืมพี่ชาวนา แม่ผู้ใครไกลลงน้องคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องทา ไข่ก็เต็มตัวเต็มตัวแล้วผัวก็ไม่มา นายและขายหน้า แม่ผู้เจ้าเป็นดากลางแปลง สิ้นสุดกันทีน้องมีผัวใหม่ไปนา แม่ดอกข้อก่อหวานให้ทานเกื้อหนุนบุญ แรงแม่นายไกลลง จากกรงระวังจะส่องแสงถูกกิน จนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยสมโสม สิ้นสุดกันที่น้องมีผัวใหม่เป็นอา แม่ดอกทอก่อหวานให้ทานเกื้อหนุนบุญแรง แม่นายไกลลง จากลงระวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยสมโส
ครับผม
ดีลิกดีลิกไม่น่าเชื่อเลยเป็นดีลิก
ใช่ไหม
คนนี้ดูติ๋มติ๋ม
ดีลิก
ซึม
ลุกขึ้นเต้นให้พี่ดูเดี๋ยวนี้
ไม่แต่น้องเขาเนี่ย
มี character
มี character ที่น่ารักแต่เป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับคณะกรรมการครับ
ผมเห็นอะไรในตัวเขา แต่ว่าเพลงเมื่อกี้เนี่ยเขาหมดโอกาสที่จะโชว์อะไรหมดเลย
เนื่องจากเพลงมันสับสับสับงี้
ใช่แล้วก็ดนตรีที่เขามีอยู่เนี่ยมันเร็วเกินไป เร็วกว่า original อีกเพราะฉะนั้นดีลิกเนี่ยเสียงดีมีสำเนียงเสียงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ชั้นเชิงการร้องก็ไม่ได้ขี้เหร่ถ้ามีคนขัดเกลานิดเดียวอ่ะ
น่ะใช่ไหม
มีอนาคตครับ
อืม
ครับ
พี่โอ่งครับ
พี่ขอแนะนำนะคะให้น้องไปฝึกร้องคุณเอกราชสุวรรณภูมิ
กระเป๋าแบน
แฟนไม่ทิ้งหรอก
<laughs> เพราะว่าแก้วเสียงของน้องไปแนวนั้นถือว่าร้องดีค่ะเอาใจช่วยค่ะ
ไปถึงต้นตระกูลผมครับคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติ
ก็คืออย่างนี้ดิลิกเขามีพลังเสียงแล้วก็เสียงเขามีสำเนียงหวานด้วยเดินลงทุ่งช้างนะ อย่างเงี้ยถ้าเขาฝึกฝนอีกสักนิดเขาจะเก่งมากเลยถ้าไปร้องเพลงหวานก็นั่นแหละแนวเอกราชจะดีเชียวแหละ
ใช่
เอาโดยรวมขอให้
โชคดี ดีลิกรู้สึกว่าจะเนื้อหอมขึ้นมาแล้วล่ะ
นั่นน่ะแก่
ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ดู
ยายเนาะ
ถ้าอยากจะเข้าสู่วงการร้องเพลงนี่เป็นโอกาสทองแต่ไม่รู้จะเข้ารอบได้เปล่าประกวดส่วนประกวด
ใช่ไหมสมมุตินะเขาไม่ได้เข้ารอบแต่เขาอาจจะได้เป็นศิลปินก็ได้
ช่องทางของการเป็นศิลปินก็อีกช่องทางหนึ่ง
ถูกต้อง
ถ้าตัวเขาพยายามติดต่อประสานงานหรืออยากจะไขว่คว้าการเป็นศิลปินผมเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ฟังมาเยอะดูจากการร้องเขานะพี่นะ
ใช่
เขาคงฟังเพลงมาเยอะแล้วเขาก็คงจะชอบและอินกับเพลงจริงๆเพราะฉะนั้นดิลิกครับมีอะไรจะฝากไปถึงเพื่อนๆครับเชิญครับ
ก็อย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องดิลิกด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
มีอะไรก็ติดต่อมานะ
ติดต่อมานะนี่
มีพี่สาวไหมพี่สาว
เอาแล้ว
ไม่มีครับ
เห็นแต่ผู้ชายเมื่อกี้
ดิลิก bye bye ขอบคุณครับ
bye bye ค่ะดิลิกขอบคุณนะ
เดี๋ยวเราจะมอบโชคให้กับท่านผู้ชมนะฮะจากการจับชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตาฉลากทองและแม่ครัวฉลากทองวันนี้ก็จะได้ประจำวันเป็นทองคำมูลค่า 10,000 บาทให้กับท่านไปเลยและมิถุนายนนี้ชิ้นส่วนที่ส่งมาทั้งหมดจะรวมกันทั้งหมดเลยแล้วจับ1ท่านผู้โชคดีรับไปเลยทองคำมูลค่า1 ล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตาฉลากทองและแม่ครัวฉลากทองฮะตอนนี้ท่านผู้ชมครับโทรศัพท์ถ้าอยู่ใกล้ๆหยิบมานิดนึงถ้าท่านอยากได้ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลฟรีไปที่ไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อนแล้วก็รอสแกน QR code ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและไม่มีการขายต่อเนื่องใดๆทั้งสิ้นครับ
บริษัท TQM Insurance Broker ตอบแทนสังคมผ่านโครงการกรมธรรม์สร้างสุขให้แก่ผู้ชมรายการชุมทางดาวทองโดยมอบความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทุนประกัน 50,000 บาทรับประกันโดยบริษัทกรุงเทพประกันภัยระยะเวลาคุ้มครองนาน 3 เดือนฟรีโดยสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ชมรายการที่มีอายุ 18-60 ปีเท่านั้นลงทะเบียนรับสิทธิ์ฟรีเพียงสแกน QR Code ผ่านหน้าจอรายการชุมทางดาวทองตอนนี้ได้เลยครับ
กลับมาอีกแล้วครับสำหรับกิจกรรมมอบโชคของผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและแม่ครัวฉลากทองรายการจะจับรางวัลทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เป็นทองคำมูลค่า 10,000 บาทและรางวัลใหญ่เป็นทองคำมูลค่า1 ล้านบาทจับรางวัลเลยใจจะขาดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวได้แล้ ว กาญจนาปาสำลีอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
ช่วงนี้เก็บตัวอยู่บ้านนะครับทำอาหารนะครับอย่าลืมใช้ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองก็จะโชคดีแบบนี้นะครับและนี่ก็คือผู้โชคดีที่ได้รับทองคำมูลค่า 10,000 บาทจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองครับผมคุณนิติพงษ์จันเกษมครับผม ส่งผลิตภัณฑ์อะไรมาครับ
ส่งเป็นฝาเป็นซองมา
โอ้ส่งทั้งฝาทั้งซองเลยนะครับรับไปเลยครับทองคำมูลค่า 10,000 บาทครับ
ชุมทางดาวทอง